ตัวเครื่องก็สามารถรองรับนะครับการใช้งานแอปเกี่ยวกับโซเชียลต่างๆได้ครบครันนะครับ มันจะเป็น Facebook ไลน์ WhatsApp Twitter นะครับ หรือว่า YouTube เนี่ยสามารถโหลดนะครับจาก Google Play Store แล้วก็นำมาใช้งานบนเครื่อง Redmi Note สาม Pro ซี พี ยู Snapdragon ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับว่าเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ พวกนี้ เราลงตัวโปรแกรม Oracle ให้นะครับ เพราะฉะนั้นการเล่น ไลน์ เล่น Face เนี่ยเป็นภาษาไทยครบสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม โปรแกรมต่างก็โหลดเพิ่มได้นะครับจาก Google Play Store ตัวนี้เลย ต่อมาเรามาลอง test นะครับ ฟังก์ชันการเล่นเกมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเกม Modern Combat ห้า นะครับ
Move into cover.
สังเกตเนี่ยฮะความไหลลื่นเวลาเราบังคับทิศทางนะครับ เนี่ยภาพค่อนข้างสวยมากครับ เนี่ยเล่นได้เล่นไหลไม่มีกระตุกเลยนะครับ ดูการบังคับทิศทาง
Strike two to Monarch. Target eliminated. Confirm extraction location. Over. Uh, hold up. Come on.
เนี่ยดูภาพนะครับ
Let's go. Thanks.
ค่อนข้างลื่นไหลมากไม่กระตุกเลยนะฮะ แล้วก็ ความร้อนของตัวเครื่องนะครับ ไม่ค่อยร้อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเทสไปเรื่อยๆดูนะครับ ว่าจนจบคลิปเนี่ยมันจะร้อนมากขนาดไหน นะครับผม
Strike two, this is Monarch.
นี่ก็เป็นเกม Asphalt แปด นะครับ มีลูกค้าบางท่านสอบถามมานะครับ ว่าเนี่ยฮะตัวไฟมีหรือเปล่านะครับ มีนะครับเนี่ยฮะสังเกตดูไฟที่ปุ่มสามปุ่มมีนะครับผม เรามาลองเทสเกมกันต่อนะครับ ดูจะดูการบังคับทิศทางนะครับผม โอเค ดูการเข้าโค้งนะฮะภาพเวลาชน ไม่กระตุกเลยนะฮะ ลื่นไหลมาก นะครับเล่นได้ลื่นไหล แรงสมกับ ซี พี ยู Snapdragon นะครับตัวนี้ นะครับการบังคับทิศทางไม่ต้องห่วงนะครับทำได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ ตัว Xiaomi นะครับ รถหมุนได้ครับผม ต่อมานะครับเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ ตัวนี้เป็นเกม FIFA สองพันสิบหก นะฮะ เรามาลองดู ความไหลลื่น นะฮะ ดูเวลาเราบังคับทิศทางต่างๆนะครับ ทำได้ดีมากนะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามันดีกว่าตัว Helio เอ็กซ์ สิบ ค่อนข้างเยอะนะฮะ โอ้ย ติดครับ อ่าไปแล้วครับปึ๊บ อือหือ นะครับภาพสวยเล่นได้ลื่นไหลดีไม่มีกระตุกนะครับ เนี่ยใครที่ชื่นชอบนะครับการเล่นเกมตัวนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีแน่นอนเลยนะครับ เรามาลองเทสสักเกมนะครับตัวนี้เป็นเกม Unkill นะครับ เล่นได้สบาย อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ ภาพละเอียดนะครับ smooth มาก เดี๋ยวเราจบเกมนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัววัดอุณหภูมิ ซี พี ยู ดูนะครับว่าหลังจากที่เรา ใช้งานมาต่อเนื่องเนี่ยการถ่ายวิดีโอนะครับ เล่นเกมนะครับหรือว่าแอปต่างๆเนี่ยเรามาดูว่า ซี พี ยู มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เล่นได้สบายนะครับ ลื่นไหลดีไม่มีกระตุกนะครับผม นะครับลองดูนะครับขณะนี้ ซี พี ยู ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบเก้า นะครับประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เราทำการเทสเครื่องมาประมาณชั่วโมงนึงได้นะครับจากการที่เราเล่นนะครับเกมถ่ายวิดีโอนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยเราเปิดโปรแกรมตู้เทสนะครับเพื่อให้ ซี พี ยู ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับเปิดเกมต่างๆค้างไว้ นะครับ เวลาจับจริงก็ไม่ร้อนนะครับด้านหลัง เนี่ยอุ่นๆนะฮะก็อันนี้ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับตัว ซี พี ยู Snapdragon นะครับเรื่องของ ความร้อนนะครับของตัวเครื่องที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะครับให้รีวิวเพิ่มนะครับผม